ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ยามมื้อแลงนะครับเด้อขณะนี้นะครับเวลาอยู่ประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเซียนนาดีกับ ว่าสิบ่ลงดอกพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เฮาเพิ่นส่งมาให้นะครับเดี๋ยวสิว่าเฮา เพราะว่าเจ๊รังนะครับเพิ่นก็ส่งมาให้อยู่ตลอดเวลานะครับบ่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลไทย รัฐบาลลาวครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับติดลูกเกรงใจของเจ๊รังนะครับเล่าน้ำตื้อครับขวดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทึ่งตัวเลขของเจ๊รังรอบนี้นะครับ เจ๊รังฟันฟันธงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่า เลขลาว สิมาแท้แน่นอนนะครับรอบนี้โดยเฉพาะเลขวิ่งเลขรูดนะครับของเจ๊รังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเรามาตามต่อกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนาเจ๊รังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอารีบรีบด่วนๆเลยนะครับเด้อ ครับวันที่สิบเก้านะครับมื้อนี้แหละครับสิบเก้านะครับ สิบเก้าเดือนมกราคม ครับสิบเก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันศุกร์นะครับเนาะ ไปด่วนๆนะครับ ครับลาวพัฒนาเจ๊รังครับพี่น้องซี่ ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับเจ๊รัง ส่งมาให้นะครับให้เซียนนาดีนะครับกะเลข บ่ได้ลงเด้อพี่น้องซี่นะครับ ครับเพิ่นส่งมาให้นะครับก็บ่ได้ลงแต่ว่าไปเข้าเลขรัฐบาลไทยนะครับพี่น้องซี่ บ่บ่ชัดเจนนะครับเพราะต้น น้ำมึกปากกานะครับ บ่ชัดเจนนะครับ เอารอบนี้นะครับลาวพัฒนาเจ๊รังนะครับพี่น้องซี่มาแล้วนะครับ ครับวิ่งลูดนะครับบนล่างนะครับพี่น้องที่ ครับเลขเด่นของเพิ่นนะครับ มีสองกับห้านะครับ เอาเด่นที่สองนะครับเนาะเลขวิ่งนะครับรอบนี้นะครับ ครับชุดจับคู่นะครับจับคู่ สองหนึ่ง สองสี่นะครับพี่น้องที่ สองหกนะครับ สองเจ็ดนะครับพี่น้องที่ ครับธรรมะหลักห้านะครับพี่น้องที่หลักห้านะครับ ก็จะมีห้า หนึ่งนะครับ ห้าสี่นะครับพี่น้องที่ ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอามีเลขสี่ตัวมาพร้อมนะครับรอบนี้นะครับ ครับเซียนนาดีขออนุญาตเขียนทางข้างก่อนนะครับพี่น้องที่จังหวัดอยู่ว่าง ไว้ตรงๆนะครับให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอนะครับ ครับเลขสี่ตัวก็มี สามแปด สองห้านะครับ ครับเลขสามตัวนะครับก็มี สาม สอง ห้า แปด สอง ห้านะครับพี่น้องที่ ครับเม็ดเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเกียร์ล่างเขียนไว้อยู่คนละข้างนะครับเนาะ เอาเจียนดีมาไว้ข้างล่างนะครับ ครับเด่นสองนะครับก็มีสองหนึ่งสองสี่สองหกสองเจ็ดแล้วก็สองห้าครับพี่น้องซี่ ครับส่วนตัวร่องก็มีหาหนึ่งหาสี่ ห้าหกห้าเจ็ดนะครับ แดดไล่แล้วนะครับพี่น้องซี่ ครับพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอไว้ครับลาววันศุกร์ที่สิบเก้ามื้อแลงนะครับเด้อสองทุ่มครึ่งนะครับ มกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ลาวพัฒนาเจ๊รังนะครับวิ่งรูดสองนะครับเน้นๆนะครับ เลขเด่นของเพิ่นก็มีสองกับห้านะครับพี่น้องที่ จับคู่สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับธรรมารักหานะครับ ส่วนเลขสี่ตัวก็สามแปดสองห้านะครับสามแปดสองห้า สามสองห้า แปดสองห้า เม็ดเดียวสองห้าห้าสองนะครับกลับไว้พร้อมเด้อเสียนาดีกลับให้พร้อมนะครับ ครับเจรังบอกว่าเม็ดเดียวสองห้าแต่ว่าเสียนาดีบอกพี่น้อง เอฟ ซี เฮากลับไว้พร้อมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมนะครับ ครับท้ายคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับเจ๊รังนะครับที่ ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เซียนนาดีได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ ไปลุ้นไปเสี่ยงกันมื้อแลงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับข้อหวยเท่านั้นนะครับ สำหรับข้อหวยเท่านั้นนะครับ คนที่มักหวยเท่านั้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับท้ายคลิปนี้นะครับก็ มีคาถาขอหวยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้พี่น้องเฮานะครับแคปหน้าจอเอาไปท่องไว้ เอาไว้ถ้าไป ท่องแล้วก็ไปขอนะครับยามมื้อแลง กลับหัวบนนอน ก็ตั้งนะโมสามจบคือเซียนนาดีบอกนะครับแล้วก็สวดสามจบคือกันนะครับคาถา สวดสามจบแล้วนะครับก็อธิษฐานแล้วก็กราบหัวบนนอนแล้วก็ นอนนะครับ ขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวาอารักษ์ทั้งหลายนะครับ ครับพุทธคุณ พุทธคุณแห้งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พุทธคุณแรงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ